สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแปลงนาข้าวมะลิ ที่หว่านเมื่อวันที่ 15 อายุได้ 12 วัน ได้ประมาณนี้ ปีนี้ขึ้นสวยมาก สวยกว่าปีก่อน ใส่ปุ๋ยรองพื้นแล้ว รอแต่จะให้น้ำ เอาไว้ทำพันธุ์สามแปลงนี้ ฝั่งนี้เป็นสวนไผ่กิมซุงหรือตงลืมแล้ง แตกยอด แตกใบใหม่ ผ่านพ้นช่วงหน้าแล้ง 5-6 เดือน ร้อนจัด มีแต่ 42 องศาขึ้นแต่ละวัน หว่านหนาพอดี ขึ้นสวย ขอบคุณครับที่รับชม